สวัสดีค่ะแม่มาคนนี้ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่โครงการหมู่บ้านฟ้าใหม่นะคะ พิกัดตลาดหนองโพงหรือทางวัดโขดหินจังหวัดระยองนะคะ เส้นทางการเดินทางเรียกว่าหมู่บ้านฟ้าใหม่เนี่ยเข้าออกได้หลายช่องทางมากๆนะคะ ช่องทางแรกนะคะ เดินทางมาจากตลาดนัดหนองโพงก็ได้นะคะ ช่องทางที่สองเดินทางมาจากวัดโขดหินก็ได้ค่ะ ช่องทางที่สามเดินทางมาจากถนนทางหลวงหมายเลขสามสิบหกเลี้ยวตรงหมู่บ้านเติมทรัพย์ก็ได้ค่ะ หรือช่องทางสุดท้ายนะคะ มาทางออฟฟิศปตท อาร์ โอ ก็ได้นะคะ เรียกได้ว่าเข้าได้หลายช่องทางมากๆ เป็นโซนไข่แดงของตัวเมืองเลยทีเดียวนะคะ หมู่บ้านฟ้าใหม่นะคะ หลังนี้นะคะ พื้นที่ ยี่สิบสี่ ตารางวา สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว จอดรถหน้าบ้านแบบนี้นะคะ เป็นรถตู้ได้เลยนะคะ เพราะว่าหลังคาสูงมากๆนะคะ หรือจะเป็นรถกระบะสี่ประตูก็จอดได้สบายๆนะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ อยากได้บ้านทาวน์เฮาส์นะคะ พื้นที่เยอะขนาดนี้นะคะ ยี่สิบสี่ ตารางวา สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว ติดต่อกันเข้ามาได้เลย หลังนี้นะคะ ลูกค้ารายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท ก็สามารถยื่นกู้ได้แล้วนะคะ ทางเราบริการยื่นกู้ให้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ลักษณะของตัวโครงสร้างบ้านนะคะ ก็จะเป็นทาสีเทาเข้ม เทาอ่อนตัดขาวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบริเวณรอบๆของตัวโครงการกันนะคะ ตัวบริเวณโครงการเนี่ยด้านหน้าจะมีป้ายโครงการชื่อโครงการหมู่บ้านฟ้าใหม่นะคะ เข้ามาตัวถนนหลักของโครงการเนี่ยกว้างแปดเมตร พอเลี้ยวเข้ามาในซอยของแต่ละซอยหมู่บ้านเนี่ยเข้ามาในซอยก็ถนนกว้างถึงแปดเมตรด้วยกันนะคะ คือลูกค้าที่ มองหาบ้านที่ถนน หลักแล้วก็ถนนรองเนี่ยกว้างแปดเมตรเนี่ยหมู่บ้านนี้ตอบโจทย์เลยค่ะ หมู่บ้านฟ้าใหม่นะคะ แล้วก็หลังที่เราพามารีวิวในวันนี้นะคะ พิเศษเลยคือฝั่งตรงข้ามของบ้านเราเนี่ยเป็นบ้านเดี่ยว แล้วก็เขาเป็นบ้านเดี่ยวที่มีพื้นที่ว่างนะคะ เขาทำสวนผักออร์แกนิก เพราะฉะนั้นหน้าบ้านของเราก็จะไม่ชนกับหน้าบ้านของเพื่อนบ้าน ก็จะได้วิวของแปลงผักออร์แกนิกสวยๆแบบนี้นะคะ อันนี้เขาเปิดขาย เราสามารถอุดหนุนเพื่อนบ้านได้เลยนะคะ เป็นผักออร์แกนิกสดๆเลยนะคะ ไฮโดรโฟน ไฮโดรโปนิก ก็คือใช้น้ำนะคะในการปลูกนะคะ อันนี้เป็นลักษณะรอบๆของตัวโครงการนะคะ บ้านหลังเราที่เราพามาดูในวันนี้นะคะ พามาชมกันก็จะเป็นหลังนี้นะคะ ด้านหน้าหลังคาจะเป็นหลังคาซีแพคโมเนียนะคะ ตกแต่งลวดลายแบบนี้นะคะ แล้วก็มีต่อเติมหลังคาเล่นระดับสองชั้นแบบนี้นะคะ หน้าบ้านที่ต่อเติมหลังคามาเนี่ยเป็นหลังคาลอนคู่นะคะ แล้วก็ตีระแนงปิดด้านซ้ายด้านขวาเพิ่มความเป็นส่วนตัวให้กับลูกค้านะคะ ด้านหน้า เป็นประตูบานสไลด์แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวหลังคาเนี่ยยกสูง ลูกค้าที่กำลังมองหาหน้าบ้านที่หลังคายกสูงไม่ทึบนะคะ หลังนี้ตอบโจทย์สามารถจอดรถตู้ได้นะคะ หลังคาของรถตู้ไม่ติดด้านบนแน่นอนนะคะ แล้วก็ถนนหน้าบ้านเนี่ยโอ้โหดีมากๆกว้างแปดเมตร พอเข้ามาด้านในตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ โรงจอดรถนะคะ ตัวบริเวณหน้าบ้านโรงจอดรถเนี่ยก็คือปูกระเบื้องให้เต็มแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวรายละเอียดด้านหน้าบ้านนะคะ ก็จะเป็นโทนสีเทาเข้มเทาอ่อนตัดด้วยขาวนะคะ ด้านฝามืออันนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องนอนหลักนะคะ ทาสีใต้ท้องใต้ท้องหลังคานะคะ แล้วก็ทาสีเคลือบเหล็กให้นะคะ อันนี้เป็นบริเวณบริเวณด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ เพื่อนบ้านดีค่ะ น่าอยู่นะคะ เป็นหมู่บ้านที่อยู่ใจกลางเมืองที่มีความร่มรื่น ถนนกว้าง แล้วก็มีความสะอาดเป็นระเบียบนะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่าบริเวณท้องถนนเนี่ยไม่มีการเอาสิ่งของมาเกะกะตรงบริเวณถนนส่วนกลางเลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่บริเวณด้านหน้าของโรงจอดรถนะคะ ตัวบ้านนะคะก็จะเป็นอิฐแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นบานกระจกทั้งหลังนะคะ บานกระจกทั้งหลัง ถัดไปเดี๋ยวเราจะไปดูบริเวณห้องโถงกันนะคะ ห้องโถงของตัวบ้านนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นทาวน์เฮาส์ที่ ใหญ่เลยทีเดียวนะคะ ได้ feel ของแบบเหมือนเป็นบ้านแฝดอะค่ะ แต่เราแค่ไม่มีพื้นที่ด้านข้างบ้านเท่านั้นเอง แต่ตัวบ้านนะบอกเลยว่า ใหญ่มากๆค่ะ ยี่สิบสี่ ตารางวา แล้วก็พิเศษเลยหมู่บ้านฟ้าใหม่เนี่ยทุกหลังเลย ฝ้าเพดานเขาจะยกสูงมาก อย่างหลังนี้ก็สูงประมาณ สาม เมตรกว่าค่ะ ลูกค้า ใครที่กำลังมองหาบ้านที่มี ฝ้าเพดานสูงอย่างนี้นะคะ เพื่อลดความดันภายในตัวบ้านนะคะ ก็ลองเข้ามาเยี่ยมชมหมู่บ้านฟ้าใหม่นะคะ ฝ้าเป็นฝ้าเรียบทั้งหลังนะคะ พื้นเป็นพื้นกระเบื้องแบบนี้นะคะ เรียบร้อย แล้วก็ตัว ตัวไฟสวิตช์ปลั๊กต่างๆนะคะ ทางเราก็ดำเนินการปรับเปลี่ยนให้ครบเรียบร้อยนะคะ อันนี้อยู่บริเวณห้องโถงนะคะ ห้องโถงฝ้าเพดานสูงมากจริงๆ ถัดไปเราจะไปดูในส่วนของห้องนอนนะคะ ห้องนอนที่หนึ่งนะคะ ห้องนอนนี้คือ ฝ้าเพดานอะตัวห้องโถงของห้องนอนก็คือความความสูงของจากพื้นไปถึงฝ้าเนี่ยสามเมตรกว่าเหมือนกันเลยนะคะ ลูกค้า แล้วเวลาเราเข้ามาบนแบบ ภายในตัวบ้านอะบ้านที่มีฝ้าสูงเนี่ย ข้อดีก็คือเราจะรู้สึกว่ามันปลอดโปร่ง มันไม่แออัด ไม่อึดอัด แล้วก็ได้แบบบานกระจกสไลด์สองฝั่งซ้ายฝาแบบนี้เลยนะคะ แต่ข้อเสียก็คืออาจจะเปลืองค่าไฟในการติดแอร์สักเล็กน้อย เนื่องจากว่าสเปซภายในห้องก็จะเพิ่มขึ้นเพราะเพดานยกสูงนะคะ แต่เราได้ความปลอดโปร่งเข้ามาแล้วรู้สึกผ่อนคลายสบายแน่นอนนะคะ ถัดไปจะไปดูในส่วนของห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็ อยู่ตรงบริเวณส่วนกลางของบ้านนะคะ ก็ตกแต่งลวดลายเรียบหรูสวยงามสะอาดตาแบบนี้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ชื่นชอบนะคะ ก็อยากให้ได้ลองแวะเข้ามาเยี่ยมชมดูบ้านกันนะคะ แล้วก็ห้องนอนทั้งสองห้องเนี่ยบอกเลยกว้างมากๆ อย่างห้องนี้ก็จะมีบานหน้าต่างให้นะคะหนึ่งช่องแล้วก็ฝ้าเพดานสูงเท่ากันทั้งหลังแน่นอน ใครที่ชอบฝ้าเพดานสูงนะคะ แนะนำหลังนี้เลยหมู่บ้านฟ้าใหม่นะคะ แล้วก็เป็นพื้นกระเบื้องแบบนี้นะคะ แล้วก็ห้องนอนบอกเลยว่าขนาดความความกว้างของห้องเนี่ย สามจุดห้าคูณสี่จุดห้า เมตร ใหญ่มากๆนะคะ ใครที่แบบอยากได้ห้องที่แบบเป็นบ้านทาวน์เฮาส์แล้วก็ได้ห้องที่มีขนาดใหญ่แบบนี้นะคะ ก็อยากให้เข้ามาเยี่ยมชมดูโครงการหมู่บ้านฟ้าใหม่ เป็นทาวน์เฮาส์ที่สร้างได้เรียกได้ว่ามีความแตกต่างจากโครงการอื่นๆ ถ้าจากที่เราเคยไปดูไปรีวิวมาเนี่ย ห้องนอนก็จะอยู่ประมาณ สามจุดห้าคูณสี่ เมตร แต่ที่เนี่ยได้ห้องนอนใหญ่ แล้วก็ฝ้าเพดานเนี่ยส่วนมากก็จะประมาณ สองเมตรแปดสิบ ที่นี่ได้ สาม เมตรกว่า แล้วก็ตัวห้องโถงเนี่ยปกติถ้าเป็นทาวน์เฮาส์ที่อื่นจะเล็กกว่านี้ แต่ที่นี่หมู่บ้านฟ้าใหม่เขาดีไซน์ออกแบบลงตัวมากๆ ได้ห้องโถงที่กว้าง ห้องนอนที่ใหญ่นะคะ แล้วก็มีความปลอดโปร่งดูแบบไม่ทึบไม่แออัดนะคะ ถัดไปจะไปดูในส่วนของด้านหลังห้องครัวนะคะ ด้านหลังห้องครัวแล้วก็จะมีช่องแสงให้แบบนี้นะคะ ตีฝ้าแล้วก็มีพัดลมดูดอากาศเปลี่ยนให้ใหม่แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยฝ้าจะ ทำได้ความสูงเนี่ยอยู่ประมาณสักสองเมตรแปดสิบนะคะ เรียกได้ว่าไม่เตี้ยแต่ว่าก็จะมีสไลด์หักมุมโค้งลงมา แล้วก็มีช่องแสงแบบนี้ แล้วก็มีตัวดูดควันออกไปด้านหลังนะคะสำหรับลูกค้าที่รู้สึกว่าเอาตีฝ้าแบบนี้แล้ว แล้วเวลาทำอาหารฝุ่นตัวควันต่างๆจะกระจายทางไหนก็คือเรามีพัดลมดูดอากาศออกไปด้านนอกให้นะคะ แล้วก็เคาน์เตอร์เนี่ยยาวถึงสามเมตรนะคะ มีตัวซิงค์ให้ มีฝาปิดประตูให้นะคะ แล้วก็มีพื้นที่บาร์สำหรับเอาไว้ประกอบอาหารนะคะ แล้วก็สามารถตั้งถังน้ำปั๊มน้ำด้านหลังบ้านได้ แล้วก็วางตู้เย็นได้ วางเครื่องซักผ้าได้นะคะ กว้างมากค่ะ ด้านหลังเรียบหรูสวยงามนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ หลังนี้หมู่บ้านฟ้าใหม่นะคะ ก็ลองแวะมาเยี่ยมชมกันนะคะ ถ้ามาไม่ถูกไม่เป็นไรติดต่อกันเข้ามาได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า ห้า ศูนย์ สอง สาม สอง เจ็ด ศูนย์ นะคะ หรือ ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า หก เก้า สอง นะคะ ติดต่อได้ตลอดเวลานะคะ ทางเราดำเนินการในการยื่นกู้ให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะสำหรับลูกค้าที่สงสัยว่าเอ๊ะเราชอบบ้านแต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงโทรติดต่อกันเข้ามาได้เรามีคำแนะนำดีๆฟรีไม่คิดค่าใช้จ่ายในการให้คำแนะนำนะคะว่าสนใจจะยื่นกู้ซื้อบ้านไม่ว่าจะเป็นบ้านหลังไหนๆก็สามารถปรึกษาได้ปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะปรึกษากันเข้ามาได้เลยที่ ศูนย์ แปด เก้า ห้า ศูนย์ สอง สาม สอง เจ็ด ศูนย์ หรือ ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า หก เก้า สอง นะคะวันนี้เป็นวันตรุษจีนนะคะก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความร่ำรวยมีแต่ความสุขนะคะเฮงเฮงตลอดทั้งปีเลยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ